เรื่องราวน่าฟัง เรื่องราวน่าดู มาฟังมาดู นิทานตื่นนอน
สวัสดีครับเด็กๆนิทานตื่นนอนโดยครูชีวันมาแล้วมาพร้อมกับโรงละครกระดาษที่ยังไม่ได้เปิดจะฟังนิทานตื่นนอนก็ต้องเปิดโรงละครกระดาษก่อนอ้าวเปิด เห็นแล้วใช่ไหมนิทานตื่นนอนวันนี้ เอ๊ะ เด็กๆใครที่อ่านหนังสือออก รู้ไหมว่าเรื่องอะไร ใครที่ยังอ่านหนังสือไม่ออก ก็อาจจะรู้ว่าเรื่องอะไรแต่รู้เพียงครึ่งเดียว คนที่อ่านหนังสือออกก็อาจจะรู้เพียงครึ่งเดียว เอาละฉะนั้นเราต้องมาช่วยกัน ใครที่อ่านหนังสือไม่ออกอ่านก่อนเลยว่าวันนี้นิทานตื่นนอนเรื่อง แครอท เพราะว่าเห็นรูปแครอทก็จึงอ่านว่าแครอท คนที่อ่านตัวหนังสือออกอ่านต่อ เป็นได้ทุกอย่าง เห็นไหมใครที่อ่านหนังสือออกและอ่านไม่ออกก็ช่วยกันได้ แครอทเป็นได้ทุกอย่าง เอ๊ะจริงหรือเปล่านะ ไปดูกัน นี่ คือโรงงาน ของตอ ตอ แล้วตอตอคืออะไรล่ะ ในโรงงานแห่งนี้ กำลังมีเสียงกึงกึงกังกังอยู่ แสดงว่ากำลังสร้างอะไรกันอยู่แน่นอน อ๋อ บอกก่อนเลยเฉลยเลยว่าตอกับตอหมายถึง ตายและเต่านั่นเอง ชื่อเต็มเขาคือกระต่ายแต่เรียกสั้นๆว่าตายแล้วก็เต่า ประตูโรงงานเปิดแล้ว แล้วก็มีอะไรพุ่งออกมาจากโรงงาน หลีกทางหน่อยหลีกทางหน่อย อ๋อ แครอทกลายเป็นรถแข่งนั่นเอง อย่าซิ่งให้เร็วมากนักนะเต่า ตายเตือนเต่าว่าอย่าซิ่งให้เร็วเกินไป เดี๋ยวจะเกิดอันตราย แล้วนี่อะไรล่ะ วาน วานงงว่ามีอะไรลอยอยู่เหนือหัวของตัวเอง อืมสีส้มๆสีส้มๆเป็นอะไรนะ ก็เป็นเรือแครอทของตายและเต่านั่นเอง งงใช่ไหมล่ะวานงงใช่ไหมไม่เคยเห็นเรือแครอทนะสิ เจ้าวานได้ยินเสียง ตายพูดถึงตัวเอง ก็ โมโหขึ้นมาทันที แสดงว่าเป็นวานขี้โมโห ฉีดน้ำขึ้นมาพุ่งขึ้นมาเหมือนกับน้ำพุทำให้เรือของตายและเต่าลอยขึ้นไปสูงขึ้นไปทะลุก้อนเมฆขึ้นไปบนท้องฟ้าเลย เอ๊ะ แล้วถ้าหากเรือของ ตายและเต่าตกลงมาล่ะแย่ละสิ ทำยังไงดีทำยังไงดี ตายถามเต่า เต่าก็บอกว่าไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเพราะว่าแครอทเป็นได้ทุกอย่าง มาดูกันสิว่าแครอทกลายเป็นอะไร เด็กๆคิดว่าแครอทจะกลายเป็นอะไรตอนนี้ใบพายร่วงลงมาจากเรือ เรือก็กำลังร่วงลงมาจากท้องฟ้า และทันใดนั้นเองแครอทก็กลายเป็น เป็นอะไร เป็นเครื่องบิน แหมแครอทเป็นได้ทุกอย่างจริงๆแล้วถ้าหากแครอท อยากจะ ขึ้นไปสูงขึ้นไปอีกสูงกว่าบนท้องฟ้า ขึ้นไปถึงพระจันทร์เลยได้ไหม ได้สิถ้าอย่างนั้นแครอทจะต้องกลายเป็นอะไรล่ะ แครอทก็ต้องกลายเป็น กลายเป็นกลายเป็นเป็นอะไรครับเด็กๆแครอทจะต้องกลายเป็นจรวด ที่พาทั้ง ต่ายและเต่าขึ้นไปถึงดวงจันทร์เลย แครอท เป็นได้ทุกอย่างจริงๆเหรอ แล้วถ้าอยากจะให้แครอท ทะลุโลกล่ะได้ไหม แครอทก็กลายเป็นยานสำรวจโลกที่เจาะทะลุผืนโลกเข้าไป ระวังล่ะแล้วถ้าหากทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งของโลกจะทำยังไง คงไม่ถึงขนาดนั้นหรอกมั้ง ตอนนี้แครอทกลายเป็นอะไรไปแล้ว เด็กๆลองดูสิ แครอทกลายเป็นเรือดำน้ำ แล้วก็ไปเจอ เจ้าวาฬตัวเดิมอีก แต่คราวนี้ตายไม่พูดอะไรอีกแล้วเต่าก็ไม่พูดอะไรอีกแล้วเพราะว่า เดี๋ยวจะถูกเจ้าวาฬพ่นน้ำขึ้นไปลอยขึ้นไปสูงถึงท้องฟ้าอีก ตอนนี้ทั้งต่ายและเต่าก็เริ่มเหนื่อยแล้ว มีแครอทอยู่บนจาน แครอท จะเป็นอะไรได้อีกแครอทอยู่บนจานก็เป็นอาหารของต่ายและเต่าเนี่ยสิ แครอท เป็นได้ทุกอย่าง ที่ทำให้ต่ายและเต่าช่วยเหลือกันเล่นด้วยกันกินด้วยกันแก้ปัญหาด้วยกัน และที่สำคัญแครอททำให้ต่ายและเต่าเป็นเพื่อนกัน จบนิทานตื่นนอนเรื่องอะไรครับเด็กๆ แครอทเป็นได้ทุกอย่างจริงๆจริงๆแล้วนิทานเรื่องนี้ยังไม่จบเพราะครูชีวันคิดว่า เด็กๆลองไปช่วยกันคิดต่อว่าแครอทจะเป็นอะไรได้อีก แต่ว่าวันนี้นิทานตื่นนอนหมดเวลาแล้ว สวัสดีครับเด็กๆ บ๊ายบาย